สวัสดีครับท่านผู้ชมกำลังพบกับผมในรายการ Freestyle by ดรเอกกับผมดรเอกฤทธิ์เลี้ยงพาณิชย์เราจะมาคุยเรื่องของเกร็ดความรู้สั้นๆโดยการใช้เวลาเพียงแค่สิบห้านาทีเอาเกร็ดความรู้ไปใช้ในการพัฒนาธุรกิจและพัฒนาตัวเองโดยที่เราเน้นเรื่องของเกร็ดความรู้ที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้ทันทีหลังจบรายการ ในเรื่องของการทำธุรกิจนั้นมีคนหลายคนครับมาขอคำปรึกษาจากผมเรื่องของการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนั้นเขาขาดอะไร และคำตอบที่ตอบมักตอบง่ายๆเลยครับก็คือขาดกลยุทธ์คำคำนี้ครับคำว่ากลยุทธ์นั้นเป็นคำที่หลายหลายคนบอกว่าเราเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี ต้องมีเรื่องกลยุทธ์ด้วยเหรอเราทำแค่ธุรกิจเล็กๆขนาดนี้คำว่ากลยุทธ์มันดูยิ่งใหญ่เกรียงไกรเกินไปไหมจำเป็นต้องทำหรือเปล่าผมก็ตอบทุกคนครับว่ายังไงยังไงบริษัทจะเล็กจะใหญ่ กลยุทธ์คือตัวกำหนดทิศทางในการทำธุรกิจหากไม่มีกลยุทธ์ก็คือไม่มีทิศทางแล้ววันนี้จะถามว่าอยากที่จะเจริญเติบโตอยากจะร่ำรวยจากการทำธุรกิจขาดอะไรคุณขาดทิศทางนั่นเองหากวันนี้ไม่มีเรื่องคำว่ากลยุทธ์เดี๋ยวหลังเบรกโฆษณาครับผมจะกลับมาอธิบายให้ฟังแล้วกันครับว่ากลยุทธ์นั้นมีพื้นฐานอย่างไรอะไรคือจุดเริ่มต้นในการสร้างกลยุทธ์ให้คุณนั้นเติบโตและร่ำรวยครับ